สวัสดีครับสำบายดีพี่น้องทุกท่านครับผมนะฮะบาโบโซลาเสียงแค่เล่าพี่น้องเอ๋ยอยู่ตรงนี้เนาะ สถานีรถไฟฟ้า BT เอ้ย <laughs> MRT ใต้ดิน3ยอดเนาะพี่น้องเนาะนี่คือถนนเจริญกรุงเนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้า MRT แต่มื้อนี้บาโบสิพาน้องมานั่งรถไฟฟ้า ใต้ดินครั้งแรกของชีวิตมื้อนี้เนาะพาน้องเพิ่นสิ
ครับทักทายสบายดีเนาะพบกับช่อง เต้ยพล Channel คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งว่ามื้อนี้บ่าวเต้ยพล จะนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินครั้งแรกเด้อพี่น้องเด้อ
สิลองเบิ่งบ่
สิลองเบิ่งบ่ให้ไอ้โบบอกสิลองไปเองนะ สิไปถึกหรือบ่เนาะ แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เขาอยู่ที่ ถนนยังไงเจริญกรุงบ่
เจริญกรุง
โอ้ก็ถือว่าครั้งแรกที่น้องได้มาจุดนี้เนาะไอ้เนาะ
ไปซื้อตั๋ว
โอ้ยนี่ไม่ก็ยังบ่เป็นเนาะ ไปซื้อตั๋วเนาะพี่น้องเนาะ
สถานี ไปซื้อตั๋วไปสีลมเด้อ
โดยก็ถือว่าครั้งแรกของบ่าวเต้ยพลเนาะพี่น้องเนาะ ที่ได้ ขึ้นรถไฟฟ้า BTS ที่จะไปสีลมเนาะพี่น้องเนาะ ปึ๊บ จะไปสีลมครับสองที่ครับ
สีลม
ครับ ก็ถือว่าได้ตั๋วมาแล้วเนาะวันนี้เนาะ ขอโทษให้
ไปก่อน
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของบ่าวเต้ยพลสิได้นั่งรถ ใต้ดินเนาะอ้ายเนาะ เฮาจะไปที่สีลมเนาะมื้อนี้เนาะก็ แบบไปซื้อตั๋วเองอิหยังเองนะบ่อยากให้ไอ้โบบอกเพราะว่าอยากฝึกโดยเจ้าของไงอยากมีประสบการณ์ด้านใช้ชีวิต สิได้ฮู้ ไปไสมาไสสิได้ง่ายกับเจ้าของไง ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกมาเห็นกันได้เลื่อนหน่อยเนาะ ยาวแห้งเพิ่นเฮ็ดเนาะโอ้ถึงว่าเห็นแล้วก็แปลกหูแปลกตาเนาะ มื้อนี้น้องก็บ่พลาดสิได้พาFC หรือว่าท่านผู้ชมมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องไปกับบ่าวเต้ยพลพี่น้องครั้งแรกของบ่าวเต้ยพลสิพานั่งรถใต้ดินเนาะพี่น้องเนาะ สิเป็นแนวใดก็ติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ครั้งแรกของบ่าวเต้ยพลเนาะ ก็
ลงมาแล้วเป็นจั่งใด
ความรู้สึกตอนนี้ก็คือลงมาแล้วเงียบอ้าย มืดพร้อม ไปจั่งใดเนาะบาดนี้เนาะ
โอ้ ไปแล้ว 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 ฝั่งนี้นะที่เฮาสิไป
โอ้ ฝั่งนี้
จะไป
สีลมหน่อยเนาะ
เราจะไปลงลาดพร้าว รัชดา สุทธิสาร ด้านล่าง ต้องไปด้านล่าง
ต้องไปอีกชั้นหนึ่งไว้
แม่น ไปอีกชั้นหนึ่ง
สุดท้ายก็ยังบ่หวิดอ้ายโบ้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละคือคนบ้านนอกบ้านนาเขามาอยู่ กะยังคือความโชคดีของบ่าวเต้ยพลก็ได้มาพ้อพี่ชายเพิ่นก็คือว่าอ้ายโบ้เนาะ ก็ได้มีความฮักความแพง ก็ได้ออกมาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือเป็น อยากขอบคุณอ้ายโบ้เนาะ ของความมีน้ำใจของอ้ายเพิ่นเนาะ กะ FC กะ
ปิดทางลง
สามารถไปติดตามช่องทางอ้ายโบ้ได้เด้อ ตรงทางนี้บ่อ้าย
แม่น
โอ้ย คันปล่อยให้น้องลงมาผู้เดียวนี่ เชื่อบ่ น้องขึ้นไปบ่ได้ดอก
ว่าซั่น
ไปบ่ถืกดอก เว้าความซื่อเลยอ้าย โอ้ มาทางนี้เนาะอ้ายเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดอัน คนพิการก็ขึ้นได้แนวนี้เนาะ เพิ่นสิเฮ็ดจุดไว้อีกเนาะอ้ายเนาะ ก็ถือว่าเห็นแล้วก็ฮัก เพิ่นคิดเพิ่นออกแบบเพื่อประชาชนได้ชมใช้เนาะอ้ายเนาะ คันสิเว้าจั่งซั้นก็
เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด
แม่น ให้เกิดประโยชน์หลายๆคนหั้นนะ น้องเห็นน้องแล้วก็ปลื้มปีติเด้นี่ กะมาฮอดจุดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ลงมาฮอดชั้นที่เท่าใดล่ะอ้ายโบ้บัดนี้
อู้ ชั้นที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ก็บ่จื่อเลย เจ้าของก็ได้
ห่วย อย่าพาน้องหลงได๋
เอาเบิ่งฝั่งนี้
โอ้ อ้าย แสดงว่า BTS นี่เพิ่นมีหลายชั้นบ่อ้าย
แม่น มีหลายชั้นเด้ สิไปสิมาสิกลับสินี่เด้
โอ้
เดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งนี้ว่า เฮาจะไปถืกบ่ โอ้ พาน้องเต้ยหลงเลยนี่ ตอนนี้เฮาอยู่สามยอด เฮาต้องลงไปอีกชั้นหนึ่ง
ต้องย่างลงอีกบ่
แม่น
โอ้ ไป อ้ายไป นี่ก็คือการผจญภัยถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ ที่เฮาได้มาสัมผัส กะสิมีการผิดพลาดเกิดขึ้น แต่กะบ่เป็นหยัง นี่คือการเรียนรู้เนาะพี่น้องเนาะ กะสิไปเรื่อยๆกับอ้ายโบ้มื้อนี้ คันอ้ายโบ้พาหลงกะสิหลงนำอ้ายโบ้เนาะ บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง อันนี้ขึ้นหรือลงเนี่ย
ขึ้น ขึ้น เฮาต้องขึ้นไป
ขึ้นไปบ่
แม่น
โอ้ ผิดเป็นครูคือเพิ่นว่าเนาะอ้ายไป
เบิ่งบันไดก่อน
แม่นอ่อนซ้อนแฮงอ้าย คือทึ่งกับที่เพิ่นเฮ็ดนี่ล่ะเพราะว่า สูงแฮงยาวแฮงได้อ้าย โอ้ย ขวาเนาะตลอดเลยสิ บ่จำบ่ได้ตลอด คือเห็นแล้วถึงความเป็นไทย จังได๋อ้ายพาน้องหลงบ่ ถือว่า ตอนนี้เริ่มงงแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่าวลาว ครั้งแรกที่บ่าวลาวได้ ขี่รถใต้ดินเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิงงๆ
นี่ถ้าไปสุขุมวิท
พอแล้วอ้ายบัดนี้มาพอแล้ว
พอแล้วบ่
ได้มาฮอดแล้ว
ไสๆสิไปไสเบิ่งก่อนถามก่อนเดี๋ยวสิบอกตั๋วเขาอีกไสสิไปหม้องใด
อ้ายว่าสิไปสีลมบ่
สีลมบ่
แม่นสีลมอยู่ไสล่ะบัดนี้
เบิ่งติล่ะสีฟ้าๆนี่
นี่แม่นบ่อ้าย
แม่นที่เฮาสิไป
โอ้
นับลงจากสถานี
ตอนนี้เฮาอยู่ไส
สามยอด
ตัวไสสามยอด
เหลืองๆ
นี่เนาะ
หนึ่ง สอง สาม ห้าสถานี
แม่น
โอ้มาเลยดิ
มาฮอดจนได้ ทีแรกนึกว่าบ่าวโบ้สิพาหลง
แกล้งบ่าวต้นพี่น้องเลยสิทดสอบเพิ่นลองใจเพิ่นแต่ว่าเฮาอยู่เทิงรถเฮาบ่ใส่เสียงดังเด้
โดยอ้ายโดยได้อ้าย
ไป
เพราะว่าถ้าเทียบตอน
ไปประตูนี้บ่ คนบ่มี
สถานีสีลม สีลม โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
โอ้
สีลม Station. Please mind the gap between train and platform.
โอ้
เป็นไงเป็นไง
เมารถอ้าย ครั้งแรกของบ่าวเต้ยพลที่ได้นั่งรถ ใต้ดินเนาะเมารถ บ่จักสิเว้าเลย
ตอนนี้รถสิไปแล้วเด้
บ่ โอ้เว้าบ่ออกอ้าย เวียนหัว
FC วันนี้มาเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วเป็นจังได๋ FC เห็นรถเด้อเนี่ย
อยากบอก FC ก็นี่คือได้มาสัมผัสแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่คือรถใต้ดินของประเทศไทยเนาะซึ่งว่าอ้ายโบ้ได้บอกไว้แล้วว่าจะพาน้องไปนั่งรถใต้ดินเด้อกะอ้ายโบ้บ่ตั๋วเนาะมีอีหลีก็ได้สัมผัสแล้วนี่คือความ ทันสมัยแล้วก็ ของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้
อาการบอกอาการก่อน
อาการตอนนี้ก็ เมารถคือว่าแหละอ้ายแต่ก็มีความตื่นเต้น ดีใจแล้วก็ ประทับใจที่ว่าประเทศไทยเพิ่นเฮ็ดได้จั่งใดมีรถอยู่ใต้ดินพร้อมอยู่เทิงดินพร้อม นี่คือความแปลกใหม่สำหรับ น้องเนาะ ก็อยากให้พี่ๆ FC หรือว่าท่านผู้ชม ที่ว่าเคยนั่งเคยสัมผัสก่อนบ่าวเต้ยพลก็อยาก ขอคำแนะนำว่านั่งจั่งใดบ่ให้เมารถหรือว่าเป็นที่ตัวบ่าวเต้ยพลบ่เคยนั่งบ่ โอ้ แม่น อู้นี่เฮาสิขึ้นบันไดเลื่อนไว้
แม่นบันไดเลื่อนขนาดหัวคันไดยังเลื่อนได้บางทีน่ะ
โอ้โตก็คือว่าเป็นความทันสมัยเนาะอ้ายเนาะขนาดว่าบันไดมันก็ยังเฮ็ดบันไดเลื่อนเพื่อความสะดวกสบายของผู้โดยสารเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละคือความเป็นไทยพี่น้อง ที่บ่าวเต้ยพลอยากนำเสนอให้คนบ้านเฮาได้เบิ่งได้เรียนรู้เพื่อว่าอยากเข้ามาใช้ชีวิตอยากเข้ามาเที่ยวสิได้เรียนรู้ว่าเพิ่นมีสิ่งนี้สิ่งนี้อำนวยความสะดวกให้เฮาอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นนำเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
เราจะไปสถานีที่2ศาลาแดง
แล้วเฮาต้องต่อรถไปสถานีศาลาแดงอีกบ่อ้าย
บ่แล้วเราจะต่อไป สยามพุ่นล่ะ
ไปสยามบ่บัดนี้
เบิ่งความอลังการก่อนพี่น้องเอ๋ย้
โอ ยิ่งใหญ่แฮงอ้าย น้องเว้าบ่ถูกตอนนี้น้องเมารถ โอ้นี่คือความจริงเนาะพี่น้องเนาะบ่ จักสิว่าจั่งใดคนบ้านนอกบ้านนาบ่เคยมานั่งก็เลยมาฟีลนี่แหละพี่น้องเอ้ยอย่าสิว่าบ่าวเต้ยพล ก็จะได้ก็ยอมแหล้วเนาะเป็นคนบ้านนอกอีหลี ก็บ่เคยนั่งบ่เคยสัมผัสเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าความสะดวกสบายความทันสมัยนี่ ความบริการนี่ถือว่าสุดยอดเด้อพี่น้องเด้อประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนาแรง ในบ่าวเต้ยพลได้สัมผัสเนาะอยู่แม้ทั้งอยู่ใต้ถนนหนทางก็ยังมีรถใต้ดินอีกอยู่เทิงก็มีรถ ขึ้นล่างก็คือ BTS เนาะ สุดยอด
ใช่ละตัวนะออกยังไง หาตัวบ่าวเต้ยพลเอาไปออกหรือออกยังไงบ่าวเต้ยพล
หาตั๋วรถบ่ ไอ้โบ้
ซื้อไปนำออกไปนำ
ได้สอนแล้วเนาะเพิ่นบอกว่าให้บ่าวเต้ยพลหยอดครั้งแรกเด้อพี่น้องให้เพิ่นว่าเพิ่นให้หยอดลงรูนี่ว่าซั่น พี่น้องออกได้แล้ว ว่าบ่าวเต้ยพลสิขึ้นไปด้านบนเลยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เพิ่นสิมีป้าย บอกว่าห้ามเอาทุเรียนเข้าเนาะ ทางออกเนาะโอเค ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเนาะบ่าวเต้ยพลได้มานะก็ขอบใจไอ้โบนะ ที่ พาน้องพานุ่งมาเปิดประสบการณ์ชีวิตโอ้อ้ายสูงแฮงอีหลี มันได้เลื่อน ป๊าดนี่คือคำว่าประเทศไทยอีหลี เพิ่นคือทันสมัยแท้อ้ายหึ
ทันสมัยเด้
น้อง แม่นน้องจักสิเว้าคำใดเลยนี่ โอ้ว่าบางหนึ่งยังบ่ยาวปานนี้เด้ บัดนี้แฮงยาวคัก
ขึ้นมาทะลุด้านบนเด้
ปาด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  แม่นแม่นอ้าย อันนี้เฮาอยู่ไสบัดนี้สีลมบ่
เราอยู่สีลม
โอ้ ปะโลเนาะ
สุดยอดบ่
ปะโลขึ้นมาบัดนี้มาจะถนนอีกแล้ว
นี่ฟังนี่ ข้างบนเป็น BTS เนี่ย
สะพานไทยญี่ปุ่นบ่ โอ้
ไทยไทยเบลเยียมกับพี่เด้
บ่อ้าย
เป็นไงบ่
โอ้คักอ้ายครับอันนี้มันจักแยกละบัดนี้
อันนี้ก็สี่แยกอันนี้ถนนสีลม อันนั้นไปพระรามสี่
โอ้ย งงเลยแหละถ้ามาผู้เดียวนี่กลับบ่ถูกเลยจังซี่
แม่นบ่
งงงงง
ไปไล่ FC มาเนี่ย
ก็ คลิปนี้เนาะบ่าวเตยพ่นก็สิถ่ายทอดเรื่องเล่าวขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องยังเมารถอยู่ ที่ถ่ายทอดเรื่องเล่าวประมาณนี้เด้อพี่น้องการมาผจญภัยครั้งแรกของบ่าวเตยพ่นที่ได้นั่งรถใต้ดินเนาะ ไอโบพามาแล้วก็ได้มาเห็นสีลมครั้งแรกของบ่าวเตยพ่น ก็ยังเว้ายังบ่ถูกพี่น้องยังงงๆอยู่ เห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจคือว่าแหละ ก็ยังไปไสบ่เป็นดอก ก็โชคดีเนาะมื้อนี้เนาะฝากเข้าไปกดติดตามช่องไอโบ Channel ไอโบโซลาร์เซล Channel บ่อ้ายหรือไอโบโซลาเสียงแคนลาวแล้วก็ช่องเตยพ่น
เสียงแค่เล่าเสียงแค่เล่า
Channel เนาะฝากในอุบกอ้อมใจของพี่ๆน้องๆเนาะเข้าไปกดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวเตยพ่นก็เสียมาลาพาจากไปกับภาพสวยงามเนาะพี่น้องเนาะก็สิปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราสองคนเด้อสำบายดี เอานะ